กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ งาช้างดำ ของขลังในตำนาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพระโพธิสัตว์ ที่ลงมาเกิดในร่างพญาช้างสาร งาช้างดำคืออะไร งาช้างดำเป็นหนึ่งในเครื่องรางของขลัง ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และพลังอำนาจในตำนาน มันได้รับการยกย่องเป็นของกายสิทธิ์ที่มีพลังพิเศษ ที่สามารถเสริมดวงชะตาของผู้ครอบครอง ในโลกของเครื่องรางของขลัง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังอำนาจ งาช้างดำถือเป็นหนึ่งในเครื่องรางของขลัง ที่อยู่ในระดับตำนานและหายากที่สุด ซึ่งได้รับความเคารพอย่างสูง ด้วยความที่เป็นเครื่องรางของขลังในตำนาน ที่ไม่เพียงแต่มีพลังศักดิ์สิทธิ์อันแข็งแกร่ง แต่ยังเป็นตัวแทนในการลงมาเกิด ของพระโพธิสัตว์ในรูปพญาช้างสาร ซึ่งเต็มไปด้วยพุทธคุณและอิทธิฤทธิ์ที่สามารถเสริมดวงชะตาให้รุ่งเรือง นำพาโชคต่างๆให้กับผู้ที่มีไว้บูชาและครอบครอง งาช้างดำ คนทั่วไปคิดว่างาช้างดำต้องเป็นงาสีดำ ที่จริงแล้วงาช้างดำเป็นงาช้างมีสีน้ำตาลเข้ม เกิดจากการดูดซึมเลือดช้างของงา จนทำให้เกิดเป็นสีน้ำตาลเข้ม มีความแข็งแกร่งและความเงางาม ที่ไม่เหมือนงาช้างทั่วไป ระดับชั้นของงาช้างดำในฐานะของกายสิทธิ์ งาช้างดำถือเป็นหนึ่งในของกายสิทธิ์ ที่ทรงพลังและได้รับการยอมรับให้เป็น ของมงคลที่มีอิทธิฤทธิ์สูงสุด เพราะเป็นเครื่องรางของขลัง ที่เกี่ยวข้องกับพระโพธิสัตว์ที่มาบำเพ็ญบารมี ลงมาเกิดเป็นพญาช้างสารที่มีงาเป็นสีดำ หรือสีน้ำตาลเข้ม ของกายสิทธิ์ถูกจัดแบ่งออกเป็นหลายระดับ ตามความศักดิ์สิทธิ์และพลังของมัน งาช้างดำถือเป็นของกายสิทธิ์ที่อยู่ในระดับสูง ในหมวดของกายสิทธิ์ทั้งหมด ต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ของงาช้างดำ ตามตำราโบราณเชื่อกันว่างาช้างดำ เป็นงาของช้างที่ไม่ใช่ช้างธรรมดา แต่เป็นงาของช้างที่เป็นพระโพธิสัตว์ ลงมาเกิดในร่างของพญาช้างสาร เพื่อบำเพ็ญบุญสะสมบารมี งาช้างดำแสดงถึงความเมตตากรุณา ความแข็งแกร่งที่มีพร้อมทั้งปัญญา ความอ่อนโยนของพระโพธิสัตว์ งาช้างดำมีพลังอันศักดิ์สิทธิ์ สามารถปกป้องคุ้มครองผู้ที่มีไว้บูชา ใช้มันเป็นเครื่องรางในชีวิตประจำวัน พุทธคุณและอิทธิฤทธิ์ของงาช้างดำ งาช้างดำถือเป็นเครื่องรางของขลัง ที่มีพุทธคุณและอิทธิฤทธิ์ที่มีพลังเสริมดวงชะตา ปกป้องผู้ครอบครองจากสิ่งไม่ดีต่างๆ มีเรื่องเล่าปาฏิหาริย์ที่เกี่ยวกับงาช้างดำอยู่มากมาย การปกป้องคุ้มครอง ผู้ที่ถือครองงาช้างดำ เชื่อกันว่าสามารถช่วยปกป้องจากภัยอันตราย ป้องกันพวกภูตผีหรือสิ่งชั่วร้าย รวมไปถึงการคุ้มครองจากการโจมตีทำร้ายจากศัตรู งาช้างดำถือว่าเป็นเครื่องรางที่นำพาโชคลาภ การดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้ครอบครอง ไม่ว่าจะในด้านการงาน การเงิน หรือความสัมพันธ์ การดูแลรักษางาช้างดำเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากเป็นของขลังในตำนานที่มีพลังสูง ผู้ที่บูชาและครอบครองต้องมั่นสร้างบุญบารมี ให้เหมาะสมกับพลังอำนาจของงาช้างดำ ควรเคารพและบูชาด้วยการสวดมนต์ ทำบุญกุศล และเสริมสร้างความดี เพื่อให้บุญบารมีของตนสามารถครอบครองงาช้างดำได้ เพื่อให้งาช้างดำยังคงอยู่ไม่หนีหายไป เรื่องเล่าปาฏิหาริย์จากงาช้างดำ มีตำนานในอาณาจักรโบราณ ที่เกี่ยวกับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่นำพาความรุ่งเรือง และความสำเร็จมาสู่ผู้ครอบครอง วัตถุชิ้นนั้นคือ งาช้างดำ งาช้างดำถูกเชื่อว่าเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ อันเกิดจากพรแห่งสวรรค์จะถูกมอบให้ ผู้ที่มีบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น การค้นพบงาช้างดำของเจ้าฟ้าสุริยวงศ์ พระราชโอรสองค์โตของพระเจ้าธรรมชัย ผู้เป็นที่เลื่องลือในปัญญาและความกล้าหาญ ระหว่างการเสด็จสำรวจป่าศักดิ์สิทธิ์ เจ้าฟ้าสุริยวงศ์และขบวนเสด็จได้พบกับช้างเผือก ช้างตัวนี้ไม่ใช่ช้างธรรมดา แต่เป็นช้างเผือกที่มีงาสีน้ำตาลดำ อันเป็นเอกลักษณ์ของพระโพธิสัตว์ ที่ลงมาเสวยชาติเป็นช้างเผือก งาช้างนั้นเปล่งประกายแสงเรืองรอง แสดงถึงพลังอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ โหหลวงที่ร่วมขบวนกล่าวว่า ช้างตัวนี้คือพระโพธิสัตว์ลงมาเกิด ถูกส่งมาเพื่อประทานพรแก่อาณาจักร หลังจากถวายความเคารพต่อช้างศักดิ์สิทธิ์ เจ้าฟ้าสุริยวงศ์ได้รับเศษงาช้างที่หักตามธรรมชาติ ชิ้นส่วนนั้นแสดงถึงการยอมรับของช้างเผือก ในบุญบารมีของเจ้าฟ้าสุริยวงศ์และราชวงศ์ เศษงาถูกนำกลับไปยังพระราชวัง ถูกบรรจุไว้ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ต่อมาเศษงาช้างดำถูกนำไปสร้างเป็นแหวน โดยช่างฝีมือเอกแห่งอาณาจักร ถูกแกะสลักด้วยอักขระอาคมศักดิ์สิทธิ์ มีสีดำสนิทที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ได้รับการขนานนามว่าแหวนสุริยวงศ์ เมื่อเจ้าฟ้าสุริยวงศ์ทรงสวมแหวน วัตถุศักดิ์สิทธิ์นี้ก็เริ่มแสดงอิทธิฤทธิ์ออกมา อาณาจักรที่เคยเผชิญกับปัญหาภัยต่างๆ เช่นความแห้งแล้ง ความวุ่นวาย กลับฟื้นคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์ พืชผลเจริญงอกงาม การค้าเฟื่องฟู ประชาชนต่างสรรเสริญเจ้าฟ้าสุริยวงศ์ เป็นผู้นำที่สวรรค์ได้ส่งลงมาให้เป็นผู้ปกครอง หนึ่งในปาฏิหาริย์ที่โด่งดังที่สุดของงาช้างดำ เกิดขึ้นระหว่างสงครามกับอาณาจักรเพื่อนบ้าน เจ้าฟ้าสุริยวงศ์ต้องเผชิญกับกองทัพ ที่มีจำนวนมากกว่าถึงสองเท่า พระองค์อธิษฐานขอพลังศักดิ์สิทธิ์จากงาช้างดำ ในคืนนั้นพระองค์ทรงฝันเห็นช้างเผือก มาปรากฏกายชี้นำยุทธศาสตร์ ที่สามารถพลิกสถานการณ์สงคราม ศัตรูต้องยอมจำนน โดยไม่มีการนองเลือด พระองค์ได้รับการยกย่องให้เป็น ผู้นำที่ชาญฉลาดและทรงธรรม เจ้าฟ้าสุริยวงศ์ทรงขึ้นครองราชย์ในเวลาต่อมา ปกครองอาณาจักรด้วยความรุ่งเรือง แหวนที่ถูกสร้างด้วยเศษงาช้างดำ กลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจศักดิ์สิทธิ์ ถูกส่งต่อเป็นมรดกในราชวงศ์ เพื่อปกป้องอาณาจักรและสร้างความเจริญรุ่งเรือง เรื่องราวของงาช้างดำและเจ้าฟ้าสุริยวงศ์ เป็นเพียงเรื่องเล่าขานที่เล่าสู่กันฟัง บอกเล่าเรื่องราวของงาช้างดำ เครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ไม่เหมือนใคร งาช้างดำแม้จะเป็นของขลังในตำนาน แต่ก็มีปรากฏอยู่ในปัจจุบัน ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดน่าน เป็นโบราณวัตถุคู่บ้านคู่เมืองน่าน เป็นโบราณวัตถุชิ้นเด่นที่สำคัญ จนปรากฏในคำขวัญจังหวัดน่านที่ว่า แข่งเรือลือเลื่องเมืองงาช้างดำ จิตรกรรมวัดภูมินทร์แดนดินส้มสีทอง เรืองรองพระธาตุแช่แห้ง จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไป ทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่าลืมกลับมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่จากทางเรานะครับ